สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณัฐนิช เหมจั่นเพ็ชร เลขที่ ยี่สิบสี่ การตลาด ปวส หนึ่งทับเจ็ด วันนี้จะมาเล่านิทานเรื่อง เจ้าชายกับหงส์สีทอง ณ ดินแดนพระอาทิตย์แห่งหนึ่ง มีเจ้าชายองค์หนึ่ง ชอบเข้าป่าล่าสัตว์อยู่เป็นประจำ วันหนึ่งได้พบเข้ากับหงส์สีทองและหงส์สีฟ้ากำลังเล่นน้ำอยู่ เจ้าชายจึงรู้สึกถูกชะตา และมองอยู่นานจนลับตาไป หลังจากกลับปราสาทไม่กี่วัน เจ้าชายพบว่าตนฝันถึงหญิงสาวรูปร่างหน้าตาสวยงามกำลังเล่นน้ำอยู่ เจ้าชายจึงนึกถึงหงส์สีทองกับหงส์สีฟ้า เจ้าชายได้สั่งให้ทหารออกไปตามหาและจับมาเลี้ยงในวังให้ได้ ทางฝั่งหงส์สีทองและหงส์สีฟ้าก็ตัดพ้อซึ่งกันและกันอยู่ว่าเป็นอยู่ทุกวันนี้เพราะคำสาปของแม่มดที่ครอบครัวของตนเคยไล่แม่มดออกจากเมือง และทางฝั่งทหารก็หาหงส์สีทองกับหงส์สีฟ้าจนพลิกป่าก็หาไม่เจอ เจ้าชายเลยออกตามหาด้วยตนเอง จากนั้นเจ้าชายออกตามหาจึงไปพบกับหญิงชรานางหนึ่ง หญิงชราผู้นั้นคือแม่มดที่ปลอมตัวมา เจ้าชายเลยถามกับหญิงชราผู้นั้นว่า เจ้าเห็นหงส์บ้างหรือเปล่า และเจ้าช่วยข้าตามหาหงส์สีฟ้าและหงส์สีทองได้ไหม หญิงชราผู้นั้นจึงยินดีที่จะช่วยเจ้าชายออกตามหาหงส์สีทองและหงส์สีฟ้า แต่มีข้อแม้ว่าเจ้าชายต้องสละสิ่งของที่เจ้าชายรักมาหนึ่งสิ่ง แล้วข้าจะช่วยตามหา เจ้าชายครุ่นคิดอยู่นาน เจ้าชายจึงสละธนูที่ตนรักและหวงแหนให้กับหญิงชราผู้นั้น หญิงชราผู้นั้นก็ได้บอกว่า ถ้าท่านสละธนูมาให้ข้า ท่านจะไม่ได้ล่าสัตว์อีกต่อไป เจ้าชายจึงตอบกลับไปว่า ข้าอยากพบกับหงส์ทั้งสองตัวนั้นเพราะข้าถูกชะตาอย่างมาก ข้าจึงสละธนูนี้ เมื่อถึงปราสาทท่านจะพบกับหงส์ทั้งสองตัวที่ท่านตามหา ดังนั้นเจ้าชายเลยเดินทางกลับจากปราสาท และพบว่ามีเพียงแค่ตุ๊กตาหงส์แค่สองตัว หญิงชราได้ปรากฏตัวขึ้นกลายร่างเป็นแม่มด และบอกกับเจ้าชายว่า เจ้าต้องเลือกเพียงแค่หงส์ตัวใดตัวหนึ่งเท่านั้น เจ้าชายจึงรู้ว่าตนถูกแม่มดหลอก เจ้าชายเลยเลือกแค่หงส์สีทองเพียงตัวเดียว หลังจากนั้นแม่มดก็หายตัวไป เจ้าชายก็ร้อนรุ่มใจจนสามวันต่อมา แม่มดก็ได้นำหงส์สีทองมาให้กับเจ้าชาย เจ้าชายสังเกตเห็นหงส์สีทองตื่นตกใจกลัวแม่มดอย่างมาก และเจ้าชายได้นำหงส์สีทองมาเลี้ยงในวัง เจ้าชายได้มาเล่นกับหงส์สีทองทุกวัน จนรู้ว่าหงส์สีทองสื่อสารกับตนเองได้ และหงส์สีทองก็ได้ขอร้องให้เจ้าชายช่วยตามหานางฟ้า แต่เจ้าชายก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหานางฟ้าจากที่ไหน เจ้าชายเลยเข้าไปในห้องหนังสือของท่านพ่อของตน เพื่อหาข้อมูลของนางฟ้า และเจ้าชายได้พบเจอหนังสือเล่มหนึ่งที่มีข้อมูลเกี่ยวกับนางฟ้า มีที่อยู่อาศัย และมีแผนที่ เจ้าชายเลยเดินออกตามหา นางฟ้าจากแผนที่ที่ตนหาเจอ และเจ้าชายก็ได้เจอกับนางฟ้าและขอให้นางฟ้าช่วยถอนคำสาปที่หงส์บอกตนมา และนางฟ้าก็ยินดีจะช่วยเจ้าชายถอนคำสาป โดยนางฟ้าขี่ยูนิคอร์นตามเจ้าชายกลับปราสาท พอถึงปราสาท หงส์สีทองก็รู้สึกดีใจอย่างมากเมื่อเห็นนางฟ้า หลังจากนั้นนางฟ้าได้ร่ายมนต์เพื่อถอนคำสาปให้กับหงส์สีทอง และหงส์สีทองค่อยๆกลายเป็นหญิงสาวหน้าตาสวยงาม จนเจ้าชายรู้สึกตกหลุมรักในทันที หลังจากนั้นนางฟ้ากำลังจะกลับ แต่หญิงสาวก็ได้ขอนางฟ้าว่าช่วยหาพี่สาวของตนให้ที พี่สาวของตนก็ถูกคำสาปเหมือนกัน เป็นหงส์สีฟ้า หลังจากเจ้าชายตกหลุมรักหญิงสาว เจ้าชายจึงขอหญิงสาวผู้นั้นแต่งงาน หญิงสาวก็รู้สึกดีใจอย่างมากที่เจ้าชายได้ช่วยตน หญิงสาวเลยรีบตอบรับทันที และในวันอภิเษกสมรส มีราษฎรมากมายมาร่วมยินดีให้กับเจ้าชายและเจ้าหญิง ทันใดนั้น นางฟ้าก็ปรากฏตัวพร้อมกับพี่สาวของเจ้าหญิง เจ้าหญิงรู้สึกดีใจมาก และนางฟ้าก็ได้บอกอีกว่า นางฟ้าจะช่วยปกป้องรักษาดินแดนแห่งพระอาทิตย์นี้ และดินแดนแห่งพระอาทิตย์นี้ก็อยู่อย่างสงบตลอดไป ขอบคุณค่ะ